โรคระบาดโควิด สิบเก้า ใครว่างงาน ประกันสังคมพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนว่างงานทันที
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับ สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะนำเสนอในส่วนของประกันสังคมนะครับ ประกันสังคมนะครับ เตรียมพร้อมเปิดลงทะเบียนว่างงานพร้อมเหตุสุดวิสัยนะครับ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ หรือไวรัสโคโรนานะครับ รอบสอง หลังหยุดยาวปีใหม่ ลูกจ้างได้ชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ ด้านนายทศพลนะครับ กฤษวงศ์วิมานนะครับ เลขาธิการประกันสังคมท่านได้เปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีแล้วครับ หรือครม.มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมานะครับ เห็นชอบร่างกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานนะครับ เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากโรคระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อและร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินสมทบนั้นนะครับ ตนได้เร่งรัดดำเนินการนำร่างกฎกระทรวงทั้งสองฉบับนะครับ ผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ และประกาศลงราชกิจจานุเบกษาได้สำเร็จสิ้น เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมานะครับ กฎกระทรวงนะครับ ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายนะครับ ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ส่งผลให้ลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานนะครับ เนื่องจากไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างนะครับไม่ให้ทำงาน เนื่องจากต้องกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรคนะครับ หรือในกรณีที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงาน เนื่องจากนายจ้างต้องหยุดประกอบกิจการ ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน เนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่นะครับ เป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันนะครับการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้นะครับที่สำคัญนะครับ คือในระหว่างนั้นลูกจ้างนะครับ ไม่ได้รับค่าจ้างให้ลูกจ้างดังกล่าว มีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน โดยให้รับตลอดระยะเวลามีการกักตัวหรือเฝ้าระวัง โรคระบาดนะครับ หรือมีคำสั่งปิดสถานที่ที่ดังกล่าว แล้วแต่กรณีนะครับ แต่รวมแล้วไม่เกิน เก้าสิบ วัน ซึ่งในการขอรับเงินนั้นนะครับ นายจ้างต้องออกหนังสือรับรองทางทางการนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยนะครับ และกฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับส่งผลให้มีการปรับลดเงินสมทบฝ่ายนายจ้างนะครับและฝ่ายผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าลดลงเหลือสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเป็นระยะเวลาสามเดือนตั้งแต่มกราจนถึงมีนาหกสี่นี้นะครับเพื่อช่วยเหลือนายจ้างและผู้ประกันตนที่ยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับทางเศรษฐกิจซึ่งนะครับจะช่วยแบ่งเบาภาระในการจ่ายของนายจ้างและผู้ประกันตนในการจ่ายเงินสมทบนะครับผมและยังกล่าวอีกว่านะครับสำนักงานประกันสังคมได้เตรียมการในการเอ่อเรื่องของการจ่ายสิทธิ์นะครับประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยโควิด สิบเก้า นะครับและการรับชำระเงินสมทบในอัตราที่ลดลงไว้เรียบร้อยแล้วคาดว่าเมื่อเปิดทำการหลังหยุดยาวเนื่องจากปีใหม่นี้นะครับจะสามารถให้บริการแก่นายจ้างและลูกจ้างได้ทันทีนะครับ